สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านายพามา ทำบุญที่วัดพระธาตุดอยคำนะคะ วันนี้ วันนี้เขามีพิธีสวดภาณยักษ์นะคะ เนี่ยเห็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ สวยมากนะคะเนี่ย สร้างเสร็จแล้ววันนี้ท่านจะทำพิธีเปิด
กับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้า
เป็นพิธีพุทธาภิเษกทำพิธีเปิดท่าน
สาธุสาธุ
คนเยอะมาก
แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้
สวยมาก พาเพื่อนๆมาขอบุญนะคะมา
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาด
มาทำบุญมาขอพร
เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา
หลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อ ทันใจ วัดนี้เราอายุพันสามร้อยปี
เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้
เดี๋ยวเราเดินไปข้างในนะคะ เพราะว่าวันนี้นี่
ขออย่างนี้ทุกวันก็จะเป็นประโยชน์มาก
ที่หลวงพ่อทันใจปกติเขาเปิดให้
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญมาทุกวัน
เข้าสักการะได้ถึง
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำเชิญร่วมทำบุญทองเหลือง
หกโมงเย็นแต่วันนี้เขาจะมีพิธีสวดภาณยักษ์ ทำพิธีใหญ่โต
หล่อตะเกียงหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณ
เขาจะปิดบ่ายสองโมง
สูงสองเมตรกว้างเก้าสิบเซนติเมตรท่านจะได้รับอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่
วันนี้ป้านายมาบ่ายโมงครึ่ง ก็จะ ให้ชม
หนึ่งจะทำให้เกิดปัญญา
ให้ชมองค์ท่าน
ทั้งชาตินี้และชาติหน้า
ท้าวเวสสุวรรณสวยๆนะคะ
เปรียบเสมือนแสงสว่างแห่งเทียน
ให้เพื่อนขออธิษฐานจิตขอพรท่านได้นะคะวันนี้เราจะ
สอง ทำให้ชีวิตสว่างไสว รุ่งเรืองจะมีลาภยศสรรเสริญ
ทำพิธีพุทธาภิเษกท่านนะคะ
สามทำให้คลี่คลายปัญหาเรื่องราวต่างๆที่มีอยู่จากร้ายกลายเป็นดีอานิสงส์ในการสร้างตะเกียงถวายครั้งนี้
องค์ท้าวเวสสุวรรณที่ใหญ่มาก ป้านายได้มา วางศิลาฤกษ์เมื่อ
จะได้เป็นที่จุดธูปและสักการะ
สามสี่เดือนก่อนนะคะ
นำไปปักบูชา
มาวางศิลาฤกษ์ท่านไว้แล้วก็เข้ามาทำบุญ
ตามจุดต่างๆต่อไปโดยเป็นเจ้าภาพทำบุญทองเหลืองกองละห้าร้อยบาทสองกอง หนึ่งพัน บาทได้ผ้ายันหนึ่งผืนจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลายร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญทองเหลืองหล่อตั้งตะเกียงได้ที่เจ้าหน้าที่วัดพระธาตุดอยคำสาธุ
อากาศร้อนมากวันนี้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อนี้ว่าข้าพเจ้าชื่อนี้ ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
เคาะระฆังให้เทวดารู้ว่าเรามาทำบุญ
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจง ไว้ด้วย แล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย
นี่ก็คือพระธาตุ
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว
สวยไหมคะ
ก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา
พระธาตุดอยคำ พระธาตุดอยคำ ที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวเชียงใหม่
เมื่อท่านบูชาไปแล้ว ให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัว และขอกับเหรียญกล่าว
ชาวไทยก็ว่าได้เพราะ
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไร
ชาวต่างประเทศก็มานะคะชาวต่างประเทศ
ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้
เขารู้ถึง เอ่อ ความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน
แล้วอย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จเป็น
คนต่างประเทศจะมากันเยอะ
ใจนี้เมื่อท่านได้หลวงพ่อแล้วก็ขอ
ทำธุรกิจอะไรก็ ใครใครสายมูนะ <laughs> มาทางนี้ นะทำธุรกิจการงานอะไรก็เจริญรุ่งเรือง แล้วก็ธูปสามดอกนะคะ จุดธูปเพื่อขอพรหลวงพ่อทันใจนะคะ ใครจะบนหรือจะขออะไรก็ สามดอกแล้วก็ เราก็ ก็มีมีตู้ ตู้สำหรับบูชาธูปเทียนตามกำลัง ถ้าใครจะทำบุญเท่าไหร่ก็ แล้วแต่ ก็มีสแกน คิว อาร์ code ได้ด้วยนะคะ ที่ตรงถนนก่อนจะขึ้นมาที่วัดน่ะเขาจะมี ดอกมะลิขายเยอะ อันนี้ก็ ชุดหนึ่งก็หนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วก็อันนี้เราจะมาขอพรท่านด้วยกันนะคะ เพื่อขอพรให้เพื่อนๆ และพี่น้องทุกคน ให้มีความสุขความเจริญในเทศกาลปีใหม่นี้ท่านคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ในสิ่งที่ดีงาม ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองขอให้รวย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  นี้เป็นนายทำบุญเผื่อทุกคนนะคะ เห็นองค์หลวงพ่อไหมคะข้างในสวยมาก แล้วก็ขอพรนะคะ ให้เพื่อนๆทุกคน ส่งจิต มาตามวิดีโอที่ป้านายถ่ายทำตรงนี้ เห็นไหมคะ ผู้มีจิตศรัทธามากันเยอะ ก็ทุกคน พวงมาลัยดอกมะลิกองสูงๆที่เราเห็นนี่นะ ก็คือคนที่เขาประสบความสำเร็จถ้ามาขอพรกับหลวงพ่อทันใจ วัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่นี่พอสำเร็จมาว่าเราจะถวายพวงมาลัยกี่พวงเนี่ยเราก็ตั้งจิตอธิษฐานท่านไว้ พอสำเร็จเขาก็จะเอามาถวาย บางคนบนเป็นพันพวง หมื่นพวงแสนพวงนะคะ เนี่ยวิธีไหว้ก็ เดี๋ยวป้านายจะบอกคร่าวๆนะคะ เขาบอกว่า ไหว้สาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจให้จุดธูปสามดอก ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าคาถาโอมนะโมพุทธายะยะอะสะสุมัง จะปาคะ แล้วบอกชื่อของเรานะ อย่าง อย่างสมมุติอย่างป้านาย เขาบอกว่าข้าพเจ้าชื่อนางสวรักษ์ณลำปาง อ่า มีบ้านอยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ข้าพเจ้าอยากจะขอพรจากหลวงพ่อขอให้ช่วยให้ข้าพเจ้า ทำมาค้าขายขึ้น ทำงานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนา ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมา เมื่อเมื่อการงานสำเร็จ ข้าพเจ้าได้เริ่มทำงานบริษัทไทยประกันชีวิต เมื่อมีความสำเร็จ ข้าพเจ้าจะมาถวายดอกมะลิหนึ่งร้อยพวง ก็เพื่อเพื่อเป็นการ แก้บน ที่เราขอความสำเร็จเนี่ย เพื่อนๆสามารถทำได้อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศที่ไหนก็ทำได้จุดธูปสามดอกแล้วก็ท่องคาถาเหมือนที่ป้านายบอกนี้ แล้วก็จุดธูปไว้ แล้วพอท่านสำเร็จ ท่านก็ สามารถที่จะมาแก้บนได้ หรือว่า search เข้าไปใน Google นะ จะมีร้านที่เขารับแก้บนพวงพวงมาลัยดอกมะลิออนไลน์ แล้วก็เราก็ add ไลน์เข้าไป แล้วก็ ให้ทางนี้เขาจัดการให้ได้สะดวกสบายมากนะคะ เพียงแต่ขอให้ท่านมีใจศรัทธาแล้วก็ ศรัทธาองค์ท่าน นะ องค์หลวงพ่อทันใจนี่ท่านเป็นพระที่เก่าแก่อายุมากกว่าห้าร้อยปีนะคะ แต่วัดพระธาตุดอยคำนี่มีอายุนานนานกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี ตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวีกษัตริย์แห่งกรุง เอ่อแห่งหริภุญชัยหรือจังหวัดลำพูน ป้านายจะนับถือที่นี่มาก และเป็นที่พึ่งทางใจ ให้เราและให้เพื่อน มีเพื่อนบางคนที่เขาอยากขายบ้านขายช่องอะไร ขายที่ดิน เขามาบนเพื่อนอยู่ต่างประเทศ ป้านายมาบนให้ก็ขายบ้านได้สำเร็จนะ ก็หวังว่า คงจะเป็นที่พึ่งทางใจของเพื่อนๆทุกคนได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆวัดกันค่ะ มีพิธีพุทธาภิเษก ให้กับ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ หรือว่ายักษ์ ยักษ์วัดพระธาตุดอยคำ แต่เดิมก็มียักษ์อยู่นะคะ มียักษ์อยู่เยอะ แล้วก็ แล้วก็จะมี ตอนนี้เขาก็เลยทำ ทำองค์ยักษ์ไว้ เดี๋ยวป้านายร่วมทำบุญ ทำบุญด้วยกันนะคะ ตามกำลังศรัทธา ป้านายมาบ่อยนะ แต่วันนี้เราออกไปข้างหลังไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะปิดวัดละ ก็ดูเนี่ย เขาจะปิดวัดเสร็จแล้วก็เขาจะทำพิธี สวดภาณยักษ์พุทธาภิเษก ให้กับให้กับ องค์ยักษ์นะคะ องค์ท้าวเวสสุวรรณ ที่นี่ร่มรื่นนะป้านายชอบมาเดินแล้ว นั่งสมาธิเนี่ย เราก็ทำบุญ หยอดตู้ ตามที่เราอยากทำตามกำลัง ศรัทธาของเรา ชำระหนี้สงฆ์นะคะเนี่ยชำระหนี้สงฆ์ให้ ก็ทำบุญเผื่อเผื่อเพื่อนๆ พี่น้องลูกหลานทุกคนนะจ๊ะ นี่ ป้านายทำ ทำน้ำขมิ้นส้มปล่อยมา ที่จริงอะ อยากจะ อยากจะส่งน้ำพระธาตุนะก็สาธุส่งตรงนี้ก็แล้วกันนะ ซึ่งข้างบนเขาไม่ให้ผู้หญิงขึ้น ก็ส่งที่ส่งที่พญานาคนี่นะ <laughs> ทำเผื่อเพื่อนๆนะคะนี่เทศกาลสงกรานต์ สาธุ มาส่งน้ำพระปู่ สาธุ ถ้าสงกรานต์คนคงจะเยอะนะคะเนี่ยป้านายก็ขอมาก่อน ส่งน้ำองค์ฤาษีนะขอ <laughs> ขอโทษนะเจ้า ขอส่งน้ำท่านหน่อย ไปละขอบคุณเจ้า
อ่ามาเลย
เลยเดี๋ยวแฮมบึดก่อยขึ้นมาทำพิธีเตเปิลเนาะ
ครับผม
ขอบคุณเจ้า ก็ส่งน้ำ นี่พระอุปคุตนะคะ ส่งน้ำปีใหม่สงกรานต์
ข้างในออกมาอย่างเดียวครับด้านนอกไม่ให้เข้าแล้วครับ หกโมงครับเฉพาะวันนี้วันเดียวพี่
อ๋อนี่เขามีที่ปัก ตุง นี่นะคะ วัดนี้จะมียักษ์ค่ะปู่ยักษ์เยอะ ยักษ์ปู่ศรีขี้หลับแสดงว่านั่งหลับนี่ยักษ์ปู่สมเฝ้าทรัพย์ เพื่อนๆมาเที่ยวเชียงใหม่อย่าลืมมานะคะเนี่ยป้านายแนะนำเลย วัดนี้แล้วก็เขามี ขายลอตเตอรี่ด้วยใครมีโชคอะไรก็ มาซื้อ ดูสิมีชาวต่างชาติเขาก็รู้จักนะคะ เขามากันเยอะ ตื่นเต้นจังคะเนี่ย ดีใจนะ วันนี้จะเจอพิธีพุทธาภิเษก จะสวดภาณยักษ์ เขาจะทำพิธีตอนห้าโมงเย็นนะคะ แต่ตอนนี้เพิ่งจะบ่ายสองโมง สวยมากเลยอะ เห็นไหม ขอพรปู่กันเนาะ เห็นไหมคะ ปู่ยิ้มใจดีมากนะ วันนี้อากาศดีมากเลยอะ มาชม ชมปู่ทีนะ ขอพรปู่ด้วยกันทุกคนนะคะ ปีใหม่สงกรานต์นี่ขอให้มีความสุขความเจริญ ป้านายคิดว่าตอนเย็นเราคงไม่ได้เข้ามาแล้วค่ะ เพราะว่าเขาปิดนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กำลังใจป้านายนะคะ กดไลค์กดแชร์ แชร์ต่อไปเยอะๆ ตอนนี้ป้านายคนติดตามยังไม่ถึง หนึ่งพัน เลย อยากจะมีคนติดตามเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ